สวัสดีค่ะ แฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะสำหรับกุ้งนะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับคนที่ถูกหวยนะคะ แล้วกับใครที่ไม่ถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าท้อแท้นะคะ งวดหน้าก็ค่อยจัดเต็มกันอีกนะคะ วันนี้นะคะกุ้งก็อยากจะมาบอกนะคะว่าพี่กุ้งไม่ใช่ร่างทรงนะคะ แล้วก็พี่กุ้งไม่ได้บอกหวยบอกเลขนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณได้โชคได้ลาภจากคลิปที่พี่กุ้งลงไป นั่นหมายความว่าแล้วแต่ป๋าเมตตานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณป๋าก็เมตตาอีกแล้วนะคะ คุณป๋าชอบเอาใจแฟนคลับนะคะ ดูสิคะเลข 56 ออกมาซิอย่างนั้น นี่ ไม่ธรรมดานะคะ นี่คืออาการของคนถูกหวยนะคะ ก็จะลันลานะคะ แต่อาการที่ของคุณถูกหวยกินหันไปฝั่งขนู้นเลยค่ะ <laughs> นู้นเลยค่ะ เพราะบอกว่าหวยออก 56 ใช่ไหมคะตาต้า
ใช่ค่ะ
แต่ตาต้าไม่ว่างซื้อนะคะ เพราะว่าตาต้ายุ่งนะคะ ต้องเตรียมของไปอเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หันไปทางนู้นนิดนึงนะคะ นี่เข้ามายืนตรงนี้ได้เลยค่ะ เข้ากล้องกันนิดนึง โอ้โห มากมาย นี่นะคะ เมื่อกี้ตาต้าบอกพี่กุ้งไว้ว่าอย่างไงนะคะ
คลิป
ว่า
ว่าคลิปเมื่อกี้นะคะ5156 56ออกแน่ๆมีฮาแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ตาต้าไม่ว่างซื้อเพราะวันนี้ตาต้ายุ่งทั้งวันเลยนะคะ บอกแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกเวลาและทุกนาทีนะคะ แล้วพบกันในงวดต่อไปนะคะสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านใช้เงินอย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ